สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องอาจารย์ Nitcha Horo Channel ช่องแม่หมอสายดาร์กนะคะ วันนี้เราก็มาพบหน้าพบตากันสักหน่อยนึงนะคะ ให้หายคิดถึงนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะคงจะสบายดีนะคะ แล้วก็วันนี้อาจารย์หน่อยก็มาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงชะตาให้กับพวกคุณอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์หน่อยจะทำ ในคลิปนะคะที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของมาอัปเดตชีวิตของพวกเขาสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็จะเป็น ฤกษ์ดีนะคะในการที่เราจะมาดูดวงให้กันนะคะสำหรับคนที่มีพลังงานตรงกันนะคะ ถึงจะมาพบกันคลิปนี้ค่ะนะคะ ก็อย่าลืมนะคะก่อนที่จะไปรับชมคลิปการทำนายไพ่ของอาจารย์หน่อยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์แล้วก็กดเป็นคลิปโปรดของคุณด้วยนะคะ ก็จะขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ กับวันนี้นะคะ กับความคิดที่ว่าเรามาอัปเดตความรู้สึกแล้วก็ตัวตนของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในสถานะอะไรที่แยกจากกันไปนะคะ หรือว่ายังพูดคุยกันอยู่นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าพลังงานของคุณในวันนี้ เป็นเรื่องของคุณหรือเปล่านะคะ สิ่งที่อาจารย์หน่อยจะเปิดไพ่ก็คือไพ่Romance Angel นะคะ อาจารย์หน่อยขอเปิด 3 ใบด้วยกัน ใบแรกค่ะ Attraction นะคะ ตอนนี้นะคะคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะคะ มีความสวย หล่อนะคะ บุคลิกภาพดี การงานดีนะคะ เป็นไพ่ attraction เป็นคนที่น่าติดตามนะคะ หลายๆคนที่มาพบคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่าคุณเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่ เก่งนะคะ บางคนเป็นคน strong เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เลยแหละนะคะ attraction นี่เหมาะกับคุณมาก ถ้าเป็นเหมือนดอกกุหลาบก็คือน่าลิ้มลองน่าติดตามนะคะ หอมมากมายเลยนะคะ แล้วก็มันมีไพ่Is it the safe for you to love นะคะ แต่เป็นไพ่กลับหัวนะคะอาจารย์หน่อยมองว่า คนคนนี้เคยเป็นคนที่คุณเคยคาดหวังว่าคนคนนี้เป็นความรักที่ปลอดภัยสำหรับคุณนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ เมื่อก่อนที่คุณเคยคิดว่าเขาเป็นคนดี เป็นคนใส่ซื่อบริสุทธิ์นะคะ เป็นคนที่มีความรู้สึก รักคุณและจริงใจกับคุณ แต่สิ่งที่ผ่านมาณจุดสุดท้ายเนี่ยคุณพบว่ามันไม่ได้เป็นจริงอย่างที่คุณตั้งใจไว้นั่นเองนะคะ มีไพ่ religious factor นะคะ เป็นไพ่เรื่องเกี่ยวกับ religious factor เป็นไพ่กลับหัวนะคะ religious factor จะเป็นไพ่เกี่ยวกับศาสนาความคิดความเชื่อนะคะ ก็คือว่าตอนแรกก็คือมีความคิดที่หลาย ๆ อย่างเป็นไปด้วยกันได้ ตอนแรกเขาอาจจะบอกว่าเขารับในสิ่งที่ตัวตนคุณเป็นได้ คุณอาจจะเป็นแม่ม่าย บางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายผ่านการแต่งงาน หรือว่าเป็นคนที่มีศาสนาที่ต่างกัน ตอนแรกเขามองว่าเขาเข้ากับคุณได้ รับกับคุณได้ทุกอย่าง อยู่ดีพอเปลี่ยนแปลงไปเขาก็เปลี่ยนใจนะคะ เปลี่ยนกับคำพูดว่าโอเค รับไม่ได้นะกับสิ่งที่คุณเป็นนะคะแล้วไม่สามารถที่จะรับได้กับคนที่มีลูกติดอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือ มองว่าปัญหาที่คุณมีในตอนนั้นกับตอนนี้เมื่อก่อนเคยรับได้แต่ตอนนี้คือรับไม่ได้ซะแล้วนะคะอันนี้ตรงกับพวกคุณหรือเปล่านะคะถ้าตรงกับคุณก็มาดูกันต่อได้เลยนะคะเรามาดูไพ่กันต่อนะคะอาจารย์หน่อยขอให้เป็นไพ่ Oracle นะคะจะได้เห็นภาพกันชัดเจนเลยค่ะ เรามาอัปเดต ชีวิตของเขาในตอนนี้เลยนะคะ ในวันนี้ตอนนี้ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะพวกคุณช่วยกันหลับตานะคะส่งพลังจิตส่งสมาธิมาที่ไพ่อาจารย์หน่อยทีค่ะ อาจารย์หน่อยสับไพ่สดๆนะคะไม่ได้เปิดไพ่รอไว้นะคะ แม่หมอสายดาร์กนะคะ ทำนายไพ่แบบตรงไปตรงมานะคะ ค่ะเรามาดู พลังงานของเขาในตอนนี้เลยค่ะ ใบแรก ถึงแม้ว่าคุณกับเขาได้แยกจากกันนะคะเดินทางออกไปแยกจากกันระหว่างกันแล้วแต่เชื่อไหมคะไพ่ใบที่2ค่ะ ชีวิตที่เขาไปอยู่กับคนใหม่หรือว่าเขามีคนใหม่ที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะคะหลังจากที่แยกจากคุณไปเขาไปมีคนใหม่มา ตอนนี้นะคะตัวเขาเองก็กับคนใหม่ก็มีความคิดความอ่านที่ไม่ตรงกันเหมือนกันนะคะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนโลเลเปลี่ยนจุดยืนไปมาเมื่อสักครู่ที่ดูไพ่ในช่วงต้นคลิปนะคะ เขาเหมือนกับว่ายอมรับตัวตนคุณได้ทุกอย่างไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไรผ่านการแต่งงานมีชีวิตแบบไหนมาก็แล้วแต่ชื่นชมคุณและภูมิใจที่มีคุณนะคะแต่พออยู่มาวันหนึ่งก็บอกว่าเปลี่ยนใจแล้วไปเจอคนที่ดีกว่า นะคะคนที่ไม่มีลูกติดคนที่ ไม่มีปัญหาเรื่องศาสนาอาจจะเป็นศาสนาเดียวกันพูดจาตรงกันเป็นคนโสดเหมือนกันหรือว่าเป็นคนที่ล้มเหลวกับความรักมาเจอกันก็เลยคลิกกันนะคะและตอนนี้เป็นยังไงคะหลังจากที่เขาไปร่วมอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ก็กลายเป็นว่าคนที่เขาไปอยู่ด้วยอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะอาจจะเป็นคนที่ จะต้องดูแลแม่นะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งตอนนี้กลายเป็นปัญหาระหว่างตัวเขาและตัวเขาเองนะคะก็คือตัวกับ ญาติของผู้หญิงคนนั้นแล้วก็หรือผู้ชายคนนั้นนะคะแล้วก็มาเป็นที่ตัวเขานะคะหลังจากที่เดินทางออกไปจากคุณเนี่ยเขาก็ไปมีชีวิตกับคนใหม่ของเขานะคะไปมีความดองหรือว่ามีความผูกพัน กับคนที่อายุมากกว่าเขานะคะโดยส่วนใหญ่นะคะอาจารย์หน่อยบอกว่าการอ่านไพ่ของอาจารย์หน่อยเป็นพลังงานรวมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าไปเจอคนที่อายุมากกว่านะคะแล้วก็อยู่ในสถานะที่ดีกว่า แล้วคิดว่าคนคนนั้นเนี่ยจะพึ่งพาได้หรือจะไปสามารถที่จะสนับสนุนสปอนเซอร์เขาได้แต่ณสุดท้ายนะคะก็ไม่ได้ใช่อย่างที่คุณคิดแล้วนะคะก็คือกลายเป็นว่าเขาเนี่ยจะต้องไปช่วยเหลือ support นั่นเองนะคะคนที่เขาเลือกไปเนี่ยไม่มีศักยภาพพอนะคะไม่มีความสามารถและตั้งแต่แรกเนี่ยเคยคิดว่าที่จะ อยู่กันได้มีชีวิตร่วมกันได้แล้วก็ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นจะช่วยเหลือ support ในชีวิตเขาบ้างนะคะแต่กลายเป็นว่าต้องไปช่วยเหลือเขาแทนนะคะเรามาดูกันต่อค่ะแล้วชีวิตเขาจะเป็นยังไงต่อคะ นะคะช่องของอาจารย์หน่อยก็ต้องดูกันแบบนี้แหละค่ะสดๆเลยนะคะ ไม่มีการเปิดไพ่ไว้ก่อนต่อไปเป็นยังไงคะ ตอนนี้เริ่มเครียดค่ะ เริ่มมีความเครียดว่าเอ๊ะ เราก็ว่าเราเลือกถูกแล้วนะคะเราเลือกถูกแล้วแต่ทำไมนะคะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดล่ะ นะคะเคยคิดว่าเลือกถูกแล้วเลือกคนที่ดีเลือกคนที่ไม่มีพันธะเลือกคนที่ไม่มีภาระนะคะเลือกคนที่ ดูเหมือนมีชีวิตมีอนาคตมีเงินเก็บคิดว่าเป็นโสดน่าจะมีเงินเก็บอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สุดท้ายเป็นยังไงคะ ไม่ไหวค่ะ สุขภาพก็ไม่ดีนะคะ แล้วแถมการเงินนะคะก็ต้องมารอเดือนชนเดือนไม่มีความสามารถในการที่จะ อยู่ไปมีระยะไกลไม่ได้มีเงินเก็บเงินก้อนอะไรอย่างที่เขาคาดหวังไว้อาจารย์หน่อยมองไพ่ใบนี้นะคะเป็นเรื่องของสุขภาพการเงินด้วยนะคะถ้าเป็นเรื่องสุขภาพคืออะไรคะสุขภาพก็คือ ต้องไปหาหมอบ่อยๆนะคะคุณสุขภาพดีไหมคะคนที่ไปหาหมอบ่อยๆนะคะเป็นปัญหาเรื่องความดันน้ำหนักตัวเบาหวานหรือว่าโรคหัวใจนะคะจะมีเกณฑ์เป็นโรคพวกนี้เกิดขึ้นคอเลสเตอรอลสูงอะไรก็แล้วแต่นะคะจะต้องคอยตรวจ follow up อยู่ตลอดเวลานะคะแล้วมีไพ่ใบไหนอีกคะ นี่ค่ะ เดิมเนี่ยเป็นไพ่กลับหัวนะคะเดิมเนี่ยคิดว่าสวยงามนะคะเป็นคนดีมี ความคิดที่ ดีฉลาดนะคะเก่งนะคะแต่ตอนนี้นะคะไม่ค่ะความคิดที่เขาคิด คือไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดนั่นเองนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่เขามีแล้วก็ไปมีชีวิตอยู่ที่คิดว่าจะหรูหราแล้วก็สร้างภาพให้ทุกคนเห็นนั่นเนี่ย ก็ไม่ใช่แล้วนะคะเขาเริ่มเครียดแล้วเขาเริ่มคิดแล้วว่าคนคนนี้ไม่ได้เป็นดีอย่างที่เขาคิดไม่ได้เป็นคนที่มีประโยชน์ในชีวิตเขาต่อไปเขาเริ่มจะตัดสินใจใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะคนในคนเก่าของคุณที่คุณไม่ได้คุยกันกับเขาเนี่ยนะคะที่เขาเดินออกไปจากชีวิตคุณเนี่ยเขาเริ่มคิดแล้วค่ะว่าไม่ได้ดีไม่ได้เป็นอย่างที่เขาตั้งใจไว้นะคะเรามาดูกันต่อค่ะว่าภายใน 2-3 เดือนนี้เขาจะทำยังไงต่อ ขออนุญาตดูแทนคุณเลยนะคะ อาจารย์ไหนขอดู3ใบสุดท้ายนะคะ ค่ะคลุมเครือนะคะต่อเลยค่ะ ไม่ชัดเจนนะคะมีการโกหก ปกปิดซึ่งกันและกันแล้วก็มีความเซ็งเบื่อหน่าย ไพ่ทั้ง3ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะเป็นพลังงานลบมากนะคะเมื่อก่อนนี้เขาเคยเป็นคน toxic กับคุณยังไงนะปัจจุบันนี้เขาต้อง toxic กับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์หน่อยอยากจะบอกเลยนะคะว่าคนคนนี้นะคะจากนี้ไปอีก3เดือน4เดือนนะคะเขาจะไม่มีความสุข สุขภาพ นะคะต้องกินยาต้องดูแลตัวเองนะคะมีความไม่แม่นยำแล้วก็มีคนสาปแช่งเขามีวิญญาณเห็นไหมคะมีไพ่ลักษณะแบบนี้นะคะเขาอาจจะมีกรรมเก่าเป็นกรรมนายเวรติดตามมาเขายังต้องโกหกหลอกลวงนะคะตัวเขาเองก็ต้องถูกโกหกถูกหลอกถูกโกงนะคะต่อไปแล้วก็ชีวิตเขาเป็นยังไงคะมันไม่มีความเคลื่อนหน้าไปไหน กลับตัวก็ไม่ได้ให้ไปเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงอะไรแบบนั้นนะคะ นี่คือพลังงานที่อาจารย์หน่อยดูให้ไม่ทราบว่าตรงกับพลังงานของพวกคุณหรือเปล่า ถ้าตรงกันก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดแชร์แล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์หน่อยด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับการอ่านไพ่ทำนายดวงอย่างนี้ในคลิปถัดไป ขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บาย